สบายดีพี่น้อง ตอนนี้ขึ้นมา ดังไพ่พี่น้องสีข้างหม้อน้ำต้มเนาะไว้ ลวกเป็ดพี่น้อง ซื้อของกินตลาดก็บ่ได้ดอกพี่น้อง มันบ่พอกิน เงินบ่หลาย เราต้อง เอาของที่เราเลี้ยงนี่แหละ มันจังสิพอกินเนาะ ต้มน้ำ เยอะ เมนูเป็ดคือเก่าแต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นจะเฮ็ดแบบใดเนาะสู่ทีมงานกินมัน ฮ้อน อย่าแตกอย่าแตน ทีมงานเกี่ยวข้าว ให้มันใหญ่อยู่คนละทีบละแดนเนาะ ตอนนี้กำลังคั่วเป็ดผู้ใหญ่พี่น้อง มื้อน่ะกินเป็ดแม่เนาะมื้อนี้กินเป็ดผู้
มาเลยพี่น้อง มาเกี่ยวเขาเลย
บุญห้องมากินพังนะพี่น้องมาเกี่ยวข้าว จงไว้เห็ดพอพันธุ์นำเนาะ บ่ได้กินเบิดดอกเฮาก็ได้ คนบวกก็หลายหลายพี่น้อง ตัวใหญ่เติบเนาะรอบนี้ บ่ใหญ่นะได้เบิดอีพ่อมัน <laughs> เอาลนๆแล้วก็ออกมากินโลด ไปได้น่าสิกิน
เป็ดปักกิ่งไงกินเลย
อู้ล้นๆไปสิละล้นไปสิแล้วออกมากินโลดนะ
ไปยังกิน บุญยังกิน
เฮ้ย
เป็ดปักกิ่งเพื่อน โอเค ไม่ใช่แล้วล่นสิมันแหมแล้วก็ปาดออกหนังมันกิน ซีนมันยังดิบๆอยู่เอาไปเฮ็ดแนวใหม่เฮ็ดกับเขายัง บ่
กินเบิดชีนน่ะละ ต้มพี่น้องกระดูกมัน เป่าจิ้นหัว ก็ตกค่ะให้ดูเขา โอ้ยผ้าค่ะจะแม่นซะ กับเขียงไม่ได้เหมาะสม ต้ม
ปีนั้นก็ต้องปีตัว
ม่วนเขาแล้วนี่ อันนี้ขัวพี่น้อง ขัวซีน ส่วนหม้อนี่ต้ม หม้อนี่ต้มกระดูกต้มกระดูก
ไม่
ตอนนี้กำลังเห็นลาบซุปพี่น้อง
มะนาวมะนาวใส่มะนาว นี่
รถมานะ อ่ะอันยังแมวตัว หลักลายและหลักรี บายติ้งมาเข้านะมันนี่ โอ้ยกูจักมึงสิเมื่อเอาเข้าสิกูก็บอกให้มึงมาแล้ว ไม่บวก เมื่อไง เยอะมันนะ นั่นนะ
หลาย
เดี๋ยวไปมา
ปิ่งหัวปิ่งดากพี่น้อง
กินก่อนรถ
เดี๋ยวมาเด้อเฉย
กินก่อนกินก่อนกินก่อน ตรงนี้พานกินข้าวพี่น้องเนาะ
เร็วเร็ว
ก็จะประมาณนี้แหละ
กินข้าว เป็นคนไม่อยากเข้ากล้อง
มีต้มมีลาบ
นั่น ตัวมัน เอาครบเงิน
ลึกมากกินผักคุณ
ไปแล้วมาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เป็นญาติปลากับลูกชายเลยเนาะ ไป เนี่ย ปลาในท้องกันญาติกัน นั่นอันยิงบอกว่าถือปลาช่วยมาหาผู้นี้ผู้นี้ใส่โป๊ะหรอบ่
เอา
จ้อยจะกุบเข้าเป็นคนฟัง
เรียกว่ามันมาหัวเขาก่อนทางโน้นหัวเขากู ย่างมันมา
มันไม่มันเจ็บหรือเปล่าปลานะคะ
รู้แต่ แบะ
แลบ
แลบมัน
แลบแลบแลบ
เออ
แล้วไปนิ่งมันเพิ่ม
เพิ่นจะหาตอนเลยเนาะ
ไปเมื่อคืนเนี่ยเด้ ไปทำเขา
ปลาไม่ดิ้นแล้วอ่ะ แล้วเอาอาหารคุยกับผูกไล่ผมการมาเว้ย ลิฟต์ผูกประตู ติ๊กเลยฮะ
ที่มีบ่วงเลิกวัน
ติ๊ก
มีบ่วงสด
มากินพี่แล้วติ๊ก
ไปแม่ติ๊ก
กินแล้ว
ไปแม่ไปจะกินเลือดแปะ
มาพี่กินเลย
มีใครกินบ้าง
มามามา
กินบ้านมัน มันจะหยุด
มาอ้อยได้ อ้อย กินบ้าง
บอลิติ้งนี่ค่ะ
ครับ ติ๊กมาให้ติ๊ก
กินบ่ติ๊กกินบ่อันกินบ่อินอันติ่ง มันแม่ติ๊กไปสดไปแล้ว
เด้อ
เอาคุณป้า ข้าวบ่กินแล้ว
กินบ่ถ้ากินลักชี เบิดแล้วบ่ลาบนะว่า
หมดแล้ว
บ่วงมาแล้ว
มาแบ่งแล้ว
ฮะ เผ็ดเนาะ เผ็ดเผ็ดลี
เลื่อนไปทางนั้น
ไป
โอ้ยน้ำมาพริกเผ็ด ยกมาอ้อย ยกออกมา บอกให้ยกออกมามึงยกไปใส่
ติ๊ก
มัน
มาไหม
มันว่าอะไรบุกิน แม่ไปข่าวทางบ่าวผมติ๊ก
เอาเถอะ เอาเถอะ
คนเด้อบ่
เอามาไหม
ไอ้คนบุกินเนาะโอ้ยได้เฮ็ดอะไร เลือดอะไร นี่ครับ
บ่วงหายเบิด
เลือดบุ
พี่เอาเชื่องมาแล้ว
มันคือบ่มีเนาะ
ว่าเผ็ด
กินแล้วกิน
อย่าได้เดี๋ยวลูกเถอะ ติ๊กอีกแล้วบ่
มันแล้ว
ยากคือลองกินข้าวอ่ะ
โอ้ย นั่นแหละ
ได้ อ๋อ
นุ่นคืออิ่มไว้เถอะนุ่น
เอากินเลยกินเลย
มาแม่นุ่น รีบนี่ นุ่นกินได้เลยครับ
กินแล้ว
นุ่น
ฮะ
กินเลือดแปลงนี่
บ้าบ่กินดิบ กินข้าวอิ่มไปเทียมห้อยเนาะพี่น้องก็ลงไปยาวต่อพี่น้องก็แล้วเนาะให้นี่ ก็เหลือให้ใหญ่อีก สองไห้นี่เนาะที่อยากให้มันแล้วเลยพี่น้อง นี่แต่ว่ามื้อนี้คือสิบ่แล้วดอก <laughs> เพราะว่าไห้เทิงอะมันก็ยาวอยู่เนาะพอสมควรพี่น้อง มันก็ยาวพอสมควร เกี่ยวเข้ามันก็สิไวกว่าดำนาเนาะพี่น้องคันดำนานี่โอ้ยไห้นี่ยังบ่แล้วซ้ำ สองไห้หักก็แล้วสองไห้นะอีกซ้ำเนาะ อันนี้ด้านยังบ่แล้วซ้ำ <laughs> ได้คนงานบ่หลายกับคนเฮือนตัวเอง คนเฮือนตัวเองก็จักคนเด้อวะ หนึ่งสปานสองเป่าสามอีพ่อเนาะลงรอบแรง อีแม่น่าจะไปเลี้ยงงัว แม่เอางัวไปเลี้ยง สามคน พักผ่อนก่อนค่อยจักหน่อยจักลง <laughs> โอเคพี่น้องเนาะหลังจากกินข้าวกินน้ำอิ่มเป็นทีมห้อยเนาะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพบกันคลิปหน้าพี่น้อง ฝากกดแชร์กดไลค์เนาะกด subscribe อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ บัดนี้ก็ยาวให้นี่ต่ออีกบัดนี้ ถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันพี่น้องมื้อนี้สิแล้วบ่ซองให้อันนี้รุ่นอยู่